ไก่เต็มบ้านเลยเด้พี่น้องมึง โอ้มันกินข้าวอยู่ เอาเดี๋ยวยายสิย่างไปอัน เบิ่งอัน ใบบักขาม อ่อน นี่ผักขากำลังปลงว่าพอดีมื้ออื่นแกงหน่อไม้ มื้อนี้กินต้มไก่ก่อนมื้อนี้บ่ทันอยากแกงหน่อไม้เนาะขี้คร้านอันคั้นยานางมันใช้เวลา ก็จิมันก็บ่ใช้เวลาโดนหรอกแต่ว่า ก็คือ อยากให้น้องหอมแล้วกินต้มไก่ ไปเบิ่งยอดบักขามอ่อนก่อน แต่ก่อนนี่หม้องนี้รกๆเด้พี่น้องมันเป็นกอไผ่อยู่นี่ เนาะเดี๋ยวหอมจะมีเรื่องเล่าให้ฟัง แต่ก่อนนี่กอไผ่อยู่หม้องนี้เด้พี่น้องนี่ กอไผ่ใหญ่เนาะ ตรงข้ามบ้านหลานสาวเลยนี่ ตรงข้ามกันเลยแต่เป็นพี่น้องบ้านเดียวกันพ่อใหญ่เป็นบ้านเดียวกันกับพ่อใหญ่เจ้าของ บัดทีนี้ มีกอไผ่อยู่หม้องนี้แหละตาย้านตาย้านเด้สมัยแต่กี้ เนาะ ก็จะมี บักขามหน่อยนะคะใครมีใบบักขามอ่อน บ้านนี้แหละมีใบบักขามเยอะนะ ยาย เป็นจังไดยาย เป็นจังได เอายอดบักขามไปต้มไก่ต้มกากันน่ะ เดี๋ยวย่างออกมาก่อนจังสิมาเด็ดเอาจักหน่อย เพราะมันถือกลิ่นหอมเพราะว่ามีบักขามเปียกอยู่ ยายแหววเฮ็ดแนวกินบ่ เดี๋ยวสิมีเรื่องเล่าอยู่ขากลับเนาะ เดี๋ยวไปถามข่าวยายแป๊บหนึ่งเนาะมันปลูกหยังนอนี่เนาะเดี๋ยว แค่นี้ก็หอมแล้วเพราะว่า เราบ่ใส่หลายเนาะ บ่ใส่หลายยอดบักขามดีดีเฮียนนี่มันมีแต่ยอดบักขามนี่มีแต่ต้นบักขามเลยเด้นี่ โอ้เข้าไปบ่ได้เด้นี่ยายล้อมหัวล่ะ เป็นจั่งใดกินข้าวได้บ่ กินข้าวได้ไป กินข้าวได้บ่ บ่ได้มาเล่นน้ำจักเทื่อกินข้าวได้บ่ กินข้าวกินน้ำได้บ่ แม่ยายแหววซักผ้าบ่ ได้หยังกินแลง โอ้ ย่างเลาะเล่นแล้วมาถามข่าวยายซื่อๆดอก เป็นจั่งใด
โอ้ยอยู่จังซี่แหล้ว
อยู่จั่งซี้ล่ะโอ้ยย่างบ่ได้แม่นบ่
ได้อยู่แต่ใช้สี่ขา
โอ้ใส่สี่ขาเด้พี่น้องนี่ผู้เฒ่าเพิ่นคุณยาย ใส่สี่ขากินข้าวได้อยู่ตัว
แซ่บพร้อม
โอ้ยแซ่บแล้วเบิ่งสีแน่พุ่น
<laughs>
สีซื่นสีสอสีใสก็ดอกกระเดี่ย
อ่า
โอ้ย โอ้หนาโอ้ยแข็งแรงอยู่ดอกเนาะ
แข็งแรง
มาเอาผักอัน นี่กำหนึ่งสิไปต้มไก่ให้น้องหอมน้องหอมกับไข่เป็นอาทิตย์แล้วหัวกระซวง ต้มไก่
เออ
เออ เอาจั่งซั้นล่ะ อยู่ดีมีแฮง
จ้า จ้า
<laughs> ซื่นใสอยู่ตัวล่ะ บ่ได้มาเห็นโดนแล้ว ซื่นใสอยู่ตัวล่ะ โอ้ เพิ่นน่ะซื่นตาบานอยู่ เพิ่นกินข้าวได้อยู่ดอก เพิ่นบ่จ่อย ติ เออ กินแซ่บอยู่ดอก เบิ่งทรงแล้วบ่จ่อย ผัดกะเพราติ นี่ก็ต้มหน่อไม้ อัน ออกจากหน่อแม่ยายกาหั่น สามสี่แหนงไปต้มไว้ เมื่อพุ้นละจั่งสิแกง นั่งเล่นมาซื่อดอก นี่เด้ เอาไปเฮ็ด เอาพอแล้ว มีบักขามเปียกก็เอาไปเฮ็ดคลิปซื่อๆ เออ อันตะไคร้กะเหน็บได้สองกอแล้ว เฮือนนี่จั่งบ่อึดบักขาม พ่อใหญ่ไปหาเลาะบ่พ่อใหญ่ เออ เออ ไปออกกำลังกาย อ้ายข่อยไปไส อ้ายข่อย อ้ายบินข่อยไปไส ติ โอ้ เออ เออ เอา เอา ไปให้มัน กระทกโลก มีหน่วยหนึ่ง หล่นถิ่มหมด โอ้ พุ้นน่ะ เครือหยังยายนี่ โอ้ ผักฟักแฟงตัวนี้ บักฟัก โอ้ บักน้ำ บักน้ำ ผักไส้พุ้น ปื๊ด บ่อึดแต่แนวกินละยายพุ้น แนวปลูกเรา โอ้ย จักสิเอาไปใส่หยัง ว่าบ่มีเห็ด คันมีเห็ดเป็นตาอยากได้อยู่เด้ ผักไส้มันบ่มีเห็ด นั่นน่ะ โน่นนี่ เห็นหน่วยหนึ่งนี่ บ่ ไอ้โซ่เพิ่นเอามาให้อยู่หั่น มันเหลืออยู่หั่นสี่ห้าหน่วยอยู่ ก็เสียดายมัน ข้อยเห็นมันเหี่ยคับอยู่พุ้น นี่ พุ้นน่ะ เบิ่งแนวปลูกลาว พ่อใหญ่ลาวก็ไปออกกำลังกายอยู่พุ้น ได้จักนาที ได้ 5 นาที เว้าทันบ่ นี่ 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 พี่น้อง หม่องนี้มีกอไผ่อยู่เด้ หม่องต้นคูนสองต้น นี่ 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 หม่องกลางกล้องนี่ ตอนนั้นสมัยนั้นเนาะ จะมี นั่นละ หม่องเพิ่นซักไว้ถ้าปลูกถั่วหรือหยังนี่ล่ะ จักอย่างหนึ่งนั่นล่ะ นั่นล่ะ เพิ่นกำลังปลูกของเนาะ สมัยแต่กี้บ่ทันมีเฮือนหลังนี้มาอยู่นี่ แต่กี้บ่ทันมีเฮือนหลังนี้มาอยู่ พี่น้องนี่ล่ะ พี่น้องทางข้าง กะไปที่นี่เนาะ โอ้ นี่ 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 เพิ่นปลูก โอ้ บักฟัก บักน้ำ บักน้ำ พุ้นน่ะ โอ้ กำลังเป็นหน่วยอะเปาะแอะแปะ เบิ่งนี่ พุ้นน่ะ โอ้ย กำลังได้หน่วยเลย พุ้นน่ะ พี่น้องเบิ่ง โอ้ เพิ่นปลูกผักสวนครัวหลาย แล้วก็ปลูก นี่ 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 หม่องนี้ หม่องเกิดเหตุนี่ หม่องใกล้ๆ ต้นคูนนี่ล่ะ ก็จะมีกอไผ่กอหนึ่งอยู่นี่เนาะ มีเด็กน้อย เด็กน้อย เป็นน้องรุ่นน้องยายข้าวหอมนี่แหละ เกิดรุ่นยายข้าวหอม 1 ปีนะคะ ตอนนี้เพิ่นกะ 48 49 เจ้าของกำลัง 50 แล้ว เพราะว่าเลย 49 แล้วเนาะ บาดนี้ บาดทีนี้ เพิ่นบอกว่าเก็บเอาตะไคร้นำแหน่ว่าซั่น ตะไคร้เพิ่นหลาย เอา หักเอาจักหน่อยพี่น้อง หักเอาตะไคร้นำจักกอก่อน ไปไว้ต้มไก่ สองเงี่ยง ไปไว้ต้มไก่สองเงี่ยง บาดทีนี้ มันจะเป็นกอไผ่ใหญ่ๆ เนาะ บาดทีนี้ ตรงนี้ก็เป็นผักที่เพิ่นปลูกเนาะ คุณยายลาวนั่งอยู่ สมัยแต่กี้เฮือนนี้บ่ทันมาเนาะ ลูกชายเพิ่นจะอยู่กรุงเทพฯ แต่กี้ยายหอมก็เป็นเด็กน้อยๆ อยู่ เมื่อ 40 ปีกว่าปีคืนหลังแล้วล่ะ นี่ ข้างๆ ต้นคูนนี่ ก็จะเป็นนั่น กอไผ่ใช่ละ หม่องใดล่ะ หม่องเกิดเหตุมันจะอยู่หม่องนี้ล่ะ นี่ล่ะ หม่องนี้ล่ะพี่น้อง นี่กอไผ่อยู่หว่างนี่ล่ะ อยู่ซื่อนี่ล่ะ เฮือนหลังซานี่ก็บ่ทันได้มีเนาะ แต่กี้เพิ่นบ่ทันได้ออกครอบครัวมา เพิ่นเป็นเด็กน้อยอยู่ แต่เจ้าของก็ยัง 7-8 ปีหนึ่งเนาะ บัดทีนี้ เด็กน้อยผู้ชายคนนั้น เพิ่นก็ได้ประมาณ 6 ขวบนี่ล่ะ น้อยกว่าน้องข้าวหอมนิดนึงเนาะ 6 ขวบ น้องหอมก็ 7 ขวบเมื่อวานก่อนนี่ บาดนี้เพิ่นก็เลยแล่นมาเด้พี่น้อง แล่น แล่นมานำทางนี่ แล่น แล่น แล่นมา เฮือนเพิ่นอยู่หม่องหั้นล่ะ พ่อเพิ่นตายไปเมื่อประมาณ 3 เดือนที่แล้วนี่ล่ะ แล่นมา แล่นมาหม่องรถมอเตอร์ไซค์เลี้ยวไป แล่นเข้ามา ซอยหม่องนี้แต่กี้มันก็บ่เจริญ บ่มีบ้านคนหลายเนาะ มันก็จะเปลี่ยวนี่ แถวนี้จะบ่มีบ้านคนเด้ ซุมื้อนี้เขาเจ้าเฮ็ดบ้านเต็มเลย คือสมัยก่อนเนาะ มันจะรกมาก ป่าตรงนี้เต็มไปหมดเลยเด้พี่น้องนะคะ มาที่นี่มันก็แล่นนำหมาน้อยเพิ่นเนาะ แล่นมา บาดนี้มาฮอดหม่องนี้ เพิ่นก็สิเห็นกอไผ่นี่ล่ะ หมาน้อยมันแล่นเข้ากอไผ่นี่ล่ะ ในคำเว้าของเพิ่นตอนที่เพิ่นมาหาตัวพ่อแล้วเนาะ บาดทีนี้ยายหอมก็เลยมาเว้าหม่องเกิดเหตุให้ฟัง บาดนี้แม่เพิ่นน่ะ ชีวิตเนาะ บาดนี้อยากเอาลูกไปอยู่นำแม่เพิ่น เพิ่นเป็นคน ง่ายว่าคนทางโคราชพู้นล่ะเนาะ มาอยู่เป็นเขยบ้านเนาะ บาดท้ากันกับเมียเพิ่น เมียเพิ่น ถ้ามึงก้าวขาลงไปมื้อใดนี่ ฆ่าตัวตายว่าซั่นนะคะ อันนี้เป็นแค่เรื่องเนาะ หลาย 10 กว่าปีเนาะ ก็จัดการชีวิตเจ้าของดีๆ ตั๊วล่ะพี่น้องนะคะ ปิดชีวิตเจ้าของเนาะ บาดก็มากลายเป็นที่เฮาเอิ้นว่าผีนั่นล่ะ ร่างอันไร้วิญญาณนั่นล่ะเนาะนะคะ คือความหมายก็คือ เพิ่นบ่มีชีวิตอยู่แล้วล่ะ บัดทีนี้ลูกเพิ่นน่ะแล่นนำหมาน้อยมาเนาะ มื้อนั้นค่ำๆ นะคะ ตรงที่ผู้ชายคนนั้นเดินไปนั่นแหละ เสื้อเขียวๆ เดินไปนั่นแหละ จะมีกอไผ่อยู่ตรงนั้นเนาะ แต่ว่าถนนมันไม่โล่งกว้างอย่างนี้เด้อ เมื่อก่อนมันรกมากเนาะ ไม่มีบ้านคนเยอะขนาดนี้นะคะ ทีนี้น่ะ บาดทีนี้ค่ำมา ชาวบ้านก็นำหาเด้พี่น้อง อ้ายสิขอเล่าจักคราวหนึ่งเนาะ ให้มันเป็นคลิปยาวจักนิด เพราะว่ามันจะเล่าในสถานการณ์หม่องเกิดเหตุนำเนาะ นี่ล่ะ ตรงข้ามกับผู้ชายคนนี้ขี่รถอยู่นั่นล่ะ มันจะมีกอไผ่อยู่หม่องนี้เนาะ แล้วทีนี้เพิ่นก็เลยว่า ลูกข้อยไปไสล่ะ ค่ำมาแล้ว มันคือบ่กลับคืนมา ไปนำหาหมาน้อย ว่าซั่น เพิ่นว่าเนาะ บาดนี้ซุมเอื้อยอ้ายก็แล่นหาตาเป็นวอกจ้าละวันหมดหมู่บ้านพี่น้อง พ่อยายหอมก็ซอยกันเอาไฟฉายมาแยงหาเนาะ เด็กน้อย 6 ขวบ 7 ขวบเนาะ บ่ทันถึง 7 ขวบ เจ้าของได้ 7 ขวบกว่า จำได้นะ เมื่อตอน 42 43 ปีคืนหลังนะคะ บาดเทื่อนี้หาจั่งใดก็บ่เห็น กอไผ่สูงพู้นอยู่เคิ่งฟ้ากอไผ่ แล้วก็เป็นตาย้านเด้ หม่องนี้ล่ะ ตรงกลางนี่ล่ะ ตรงกลางกอไม้สองต้นนี่ล่ะนะคะ กอไผ่เนาะ บาดทีนี้เด็กน้อยคนนั้นก็แล่นมา หายนะคะ หาย คนก็หาทั้งหมู่บ้าน บาดนี้เขาเจ้าก็เลยนับถือการดูหมอเนาะ อีสานบ้านเฮา เพิ่นก็เลยว่า เฮาเอาจั่งซี้บ่ เฮาไปดูหมอ เอาดอกไม้ดอกหยังไป เพิ่นก็เลยเอาดอกไม้ เอาเงินเอาหยังไปใส่ขันนั่นล่ะนะคะ ไปดูหมอ บ้านเฮาเอิ้นว่าไปดูหมอ ดูหมอ บาดทีนี้เพิ่นก็เลยว่า เอาดอกไม้ไปไหว้ขอขมาดวงวิญญาณของแม่เพิ่น ว่าซั่น เพิ่นว่านะคะ แล้วบัดทีนี้พวกเจ้าก็ขอให้เพิ่นปลดปล่อย เพิ่นก็เพิ่นว่า เจ้าก็เลยมา เพราะว่าเขาคิดหม่องที่สิเป็นหม่องของสิ่ง บัดทีนี้ส่องไฟฉายมาทีแรกบ่มีผู้ใดเห็นเนาะ ก็กลับบ้านไปซื่อๆ เนาะ แต่พอไปเว้าแล้ว เอาดอกไม้ไปเว้าแล้ว แล้วก็ไปจุดธูปขอขมาดวงวิญญาณแม่เพิ่นที่เพิ่นจากไปอย่างบ่สงบ คือเพิ่นยังห่วงลูกน้อยอยู่ บาดนี้เพิ่นก็ตายแบบตายโหงแหละพี่น้อง ภาษาบ้านเฮาเนาะ บาดทีนี้เพิ่นก็เลยปล่อยลูกเพิ่นออกมา หลังจากที่ไปไหว้ไปกราบ บาดนี้เด็กน้อยคนนั้นก็แล่นออกมาหาผู้เฒ่าเนาะ ผู้เฒ่าก็ฉายไฟใส่ เพิ่นก็แล่นออกมา ก็พากันเอาเมือบ้าน ก็เลยไปถามเด็กน้อยคนนั้นเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็ใหญ่เติบ ก็เป็นน้องยายหอมแค่ปีเดียว กำลังจะ 50 แล้วล่ะ เพิ่นก็ถามว่า อันมึงไปอยู่ไสมาเนาะ พี่น้อง ภาษาอีสานเฮาเอิ้นกันว่ามึงเนาะ เด็กน้อยเนาะ อันนาย ว่าซั่น มึงไปอยู่ไสมาหำ ว่าซั่น อันผมไปอยู่ในกอไผ่ ว่าซั่น พี่น้อง กอไผ่หม่องนี้ แต่ก่อนมันเป็นกอไผ่เด้ อยู่หม่องนี้นะคะ ใกล้ๆ ต้นคูนต้นนี้ล่ะนะคะ มันเป็นกอไผ่ เพิ่นก็เลยถามว่า มึงไปอยู่ไสมา ผมอยู่ในกอไผ่ ว่าซั่น เพิ่นว่า แม่ผมปล่อยออกมา ว่าซั่น อัน บาดนี้นี่เพิ่นเลยว่า มึงก็รู้ว่าเป็นแม่มึง ว่าซั่น เพิ่นก็จำความได้แล้วเนาะ เพิ่น 6 ขวบ 17 ขวบแล้ว เพิ่นก็เลยว่า ก็สิแม่ผมตั๊ว เป็นน็อตๆ อยู่แหม เอามือกอดผมไว้ มือเป็นน็อตๆ อยู่ ว่าซั่น พี่น้อง มือคนหยังสิเป็นน็อต ถ้ามือคนเป็นน็อตมันสิแม่นมือคนอยู่บ่พี่น้องนะคะ ก็สิแม่นแม่เนาะ ในจิตสำนึกก็สิเว้ากับลูก ให้ลูกได้สัมผัสว่าแม่เป็นห่วงเด้อ ค่ำมืดตื่นตาอย่าหาแล่นนำถนนหนทางเนาะ มันสิมีปัญหา มันสิมีรถราตำอิหยังจั่งซี้ ก็เลยเสี่ยงไว้ ละคือหม่องกอไผ่หม่อง ณ ปัจจุบันนี้เพิ่นม้างลงละนะคะ ตัดถิ่มหมดเลยนะคะ เฮ็ดให้แปน รถก็แล่นหมดมื้อหมดเว็นนี่ คนก็ไปวัดเนาะ ยามมื้อแลงพี่น้องเบิ่ง มันก็เปลี่ยนแปลงไปหลายเติบแล้วเนาะ นี่หน้าบ้านก็มีโรงสีแล้ว หม่องอันที่ยับไปจากหมาแล่นอยู่นั่นก็จะมีโรงสีนะคะ ที่มีคนเสื้อเขียวนั่งอยู่ตรงนั้นเนาะ ตรงข้ามก็เป็นโรงสี มีบ้านคน ไปขายน้ำปั่น ขายตำบักหุ่งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโล่งนะคะ นี่ก็บ้านหลานเหลนโหลนเนาะ หลายหลังออกไปนะคะ ก็คือเอาประวัติความเป็นมาของซอยตรงนี้มาสู่พี่น้องฟังนะคะ แล้วนะคะ เมื่อประมาณ 2 อาทิตย์มีคนมาชีวิตตรงโน้น ตรงไปจะไป เห็นไหมนี่ นั่นน่ะ มอไซค์เลี้ยวเข้าไปนะคะ นี่ นั่นน่ะ มีคนเสียชีวิตอยู่เนาะ ก็อาจจะเป็นไปได้เนาะนะคะ มันก็ตายไปโดนแล้วล่ะเนาะนะคะ แต่ว่ามันก็จะเป็นอุบัติเหตุคือว่าล่ะเนาะ ทุกมื้อนี้เขาเจ้าบ่ถือแล้ว เขาเจ้าว่ามันเป็นอุบัติเหตุนะคะ เพราะว่ามันเป็นอุบัติเหตุนะคะ เว้าง่ายๆ เนาะนะคะ ก็ผ่านไปแล้วล่ะเนาะ ซุมื้อนี้เขาเจ้าก็เฮ็ดถนนสะอาดโล่งนะ ไปวัดไปวาเนาะนะคะ ก็สิไปแกงไก่ใส่ใบบักขาม แล้วก็ตะไคร้เนาะ พี่น้องนี่ล่ะ เพิ่นบอกเก็บเอาเด้อ เก็บเอาเด้อ ตกลกตกเล็กว่าซั่น มันมีอยู่หน่วยหนึ่งมันหล่นลงนะคะ ก็เลยหยิบเอามาซื่อๆ ดอก เอามาเฮ็ดใส่หมู่มัน แต่จะมาเฮ็ดคลิปนั่นล่ะนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมเนาะนะคะ นี่ก็คือทางไปวัด ยามแลงผู้เฒ่าเพิ่นก็ขี่รถไปวัดเนาะพี่น้องนะคะ เพื่อนั่งจำศีลเนาะ ซุมแม่ยายหอมน้องสาวแม่จั่งซี้ล่ะนะคะ ผู้เฒ่านะคะ นุ่งชุดขาวเข้าไปเนาะ ตรงนั้นแหละนะคะ ก็คือทางเข้าวัดเนาะ อีกประมาณ 400 เมตรข้างหน้าเรานั่นแหละนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ ซับสไครบ์ให้ข้าวหอมสาวน้อยมักเลาะหน่อยนะคะ พามันมาดูบรรยากาศยามมื้อแลง แล้วก็เรื่องเล่าเนาะนะคะ ยามมื้อแลงนะคะ ตะเว็นกำลังตกดินเนาะพี่น้องนะคะ นี่ ตะวันลับขอบฟ้าเด้อนะคะ กำลังลับขอบฟ้า อย่าปล่อยลูกหลานออกมาหาแล่นเล่นโดยลำพัง มันอันตรายเนาะนะคะ ให้ทุกท่านทุกคนนะคะ ระมัดระวัง รักษาลูกหลานไว้ให้ดีเนาะ ยามมื้อแลงให้อยู่นำเจ้าของนะคะ อย่าให้อยู่ค่ำๆ มืดๆ ส่ำนี้ก็คือดูแลเบิ่งแยง ยามส่ำนี้ล่ะเขาเอิ้นผีตากผ้าอ้อมเนาะ ก็เป็นเรื่องเล่าเนาะ ก็เป็นเรื่องจริงนี่แหละพี่น้องนะคะ เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเมื่อ 42 ปีที่แล้วนะคะ เมื่อ 42 ปีที่แล้วประมาณนั้นเนาะนะคะ ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีมีความสุขในการรับชมรับฟัง แล้วก็มีความสุข มีโชค เฮงๆ หมานๆ ปังๆ เด้อพี่น้องนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ